รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนต้องสร้างความเป็นธรรมให้เกิดในกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ไข่ระหว่างรายใหญ่กับรายย่อยให้ได้นะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทรา
ที่ใดมีปัญหา
ที่นั่นมีตัง
ที่นั่นมีตังค์
เช่นเดียวกับวงการผู้เลี้ยงไก่ไข่
วงการผู้เลี้ยงไก่ไข่นี่
ไก่กระชันขันทีใกล้ตีสี่ตีห้า
วันนี้เราจึง
มาแก้ปัญหากัน
มาแก้ปัญหากัน
ไก่ไข่ไก่ไก่ไข่และตัวแม่ไก่ล้วนมีปัญหาทั้งกระบวนการล่าสุดมีการประชุมกันเรื่องปัญหาแม่ไก่ไข่ที่ทางผู้เลี้ยงรายใหญ่ได้โควต้าไปมากจนรายเล็กรายน้อยขาดแคลน
เสียงไก่ขันดังก้อง ต้องลาจากน้องเสียแล้วขวัญพี่
การเริ่มนับหนึ่งเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วปัญหาที่เกิดจากการร้องเรียนความไม่เป็นธรรมในระบบการเลี้ยงได้ถูกเปิดเผยชี้แจงแนวทางในการแก้ปัญหาณวันนี้เริ่มนับหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีผมเนี่ยมีความปรารถนาจะอยากจะให้ ในสังคมคนเลี้ยงไก่เนี่ยได้มีช่องระบายในความรู้สึกต่างๆที่เขาเกิดขึ้น
ทั้งนี้และทั้งนั้นกรมปศุสัตว์เป็นแม่งานในการดูแลเรื่องนี้
ผมมีความเดือดร้อนเรื่องพันธุ์สัตว์การจัดสรรพ่อแม่พันธุ์ที่ไม่เป็นธรรมดังนั้นในฐานะเกษตรกรคนหนึ่งก็ต้องหาช่องทางเพื่อตีแผ่ให้ผู้บริโภคผู้เลี้ยงหรือผู้ประกอบอาชีพร่วมกันเนี่ยว่าปัญหาของธุรกิจไก่ไข่เนี่ยมันมีปัญหาที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีตังค์ ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีประโยชน์ซับซ้อน
ปัญหาเกิดจากโควต้าที่ผู้เลี้ยงรายใหญ่ได้แม่ไก่ไข่ไปมากทำให้ผู้เลี้ยงรายย่อยค่อนข้างไม่พอใจ
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกลอนปาก
ธุรกิจไก่ไข่วันนี้มีปัญหาซับซ้อนมากเราต้องการให้ประเทศไทยผลิตไข่ที่มีคุณภาพราคาถูกเพื่อนบ้านนำไข่เข้ามาขายในประเทศไทยถูกกว่าเรา1 บาทเพื่อนบ้านมีต้นทุนที่ถูกกว่าประเทศไทยดังนั้น16รายเนี่ยณวันนี้ที่ถือพ่อแม่พันธุ์อยู่เนี่ยเราต้องการเรียกร้องให้กระจายสู่เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ระดับกลาง
แต่ก็จะมีปัญหาถ้าผู้เลี้ยงทุกรายทั้งรายเล็กรายใหญ่มีเสรีในการเลี้ยงก็จะมีปัญหาตามมาเรื่องไข่ไก่ล้นตลาดเป็นปัญหาเดิมๆ
ฝากกำนันมโนชในเอกบอร์ดวันนี้ผู้ประกอบการ รายที่17 18หรือจะเปิดเสรีหรือจะเปิดแบบจำกัดอะไรก็ได้แต่ขอให้กรมปศุสัตว์เนี่ยลงมาแก้ไขผู้เดือดร้อนนะครับผมขอย้ำเลยว่าผู้เดือดร้อน เจาะจงว่าคนไหนเดือดร้อนก็แก้ไขเป็นส่วนๆไป นะครับต้องขอฝากท่านนายกช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ทางกับผมด้วยแล้วกันนะ
กอไก่กับขอไข่แม้จะเป็นพยัญชนะตัวแรกๆที่เราจำกันจนขึ้นใจในวัยเด็กแต่ตอนเราเป็นผู้ใหญ่ทำไมกอไก่กับขอไข่ปัญหาจึงเยอะอย่างนี้
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆัง
คำว่าเสรีเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย แต่ก็ไม่เป็นประโยชน์กับไอ้ตัวเราเองด้วยในบางขณะบางเวลา เพราะคนที่มีกำลังมากก็ใช้คำว่าเสรีเนี่ย เหมือนกับมาเข่นฆ่าคนที่อ่อนด้อยกว่าให้ตายลงเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่เราเจอ ก็ผมฝากเอาไว้เช่นเดียวกันละกัน
ครับ
แก้ได้หรือไม่ได้
ก็ต้องแก้ สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าการสุมหัวกันเพื่อแก้ปัญหาเป็นเรื่องที่ดีและยังต้องมีครั้งต่อต่อต่อไปอีกครับ หวังว่าการแก้ปัญหาวงการไก่ไข่นี้จะสำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ขอให้วงการไก่ไข่ของเราจงเจริญจง
เจริญ
<laughs>
ริมบางปะกง ยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เควหรอกสมอน ยังรักเนื้อเย็น ยังเป็นเหมือนเมื่อวันก่อนใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีเลิกพูดแล้วไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันต้องหันมาแก้ปัญหาสำคัญคือความไม่เป็นธรรมของโควต้าแม่ไก่ไข่ในมือผู้เลี้ยงแต่ละรายนะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทรา
ใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง